ศล รวมใจเราสาธุชนจงพิจารณาให้มันทวนพีพระผู้เพิ่นดีก็มีอยู่ดอก ออกมาปกป้องซอยกันศาสนาเฮานั้นสิบ่ได้เสื่อมสูญ รวมใจคนไทยทำบุญ
ไต่ตองดีๆ
ยามมีข่าวสาร
บริจาค
โรงพยาบาลนี่ก็ได้คือกัน บุญนั้นบ่ได้อยู่แต่วัดว่าแต่ปฏิบัติและทำความดี ฟังไว้คนไทยน้องพี่
ให้มีสติจังตัดสินใจ
ศาสนาของไทยสิได้หุ่งเฮือง
เฮืองหุงเฮืองหุงเฮือง
พอแล้ว
หุงเฮืองเฮือง